เกมเปิดแผ่นป้ายเสี่ยงโชคเราจะสร้างแผ่นป้ายมากกว่า 1 อันได้ยังไง มีวิธีการสร้างแบบไหน เทคนิคมีอะไรบ้าง กติกาการเล่นเป็นอย่างไร และเมื่อนำไปเล่นแล้วจะสร้างความสนุกสนานได้ขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ แผ่นป้ายเสี่ยงโชคตอนที่ 2 มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ คลิปนี้เป็นภาคต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาก็คือคลิปที่ 1 รวมถึงดาวน์โหลดทรัพยากรของเกมนะครับ ก็แนะนำให้ดูก่อนและดาวน์โหลดก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe กันด้วย และฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เหลือทั้งหมดเลยของเกมที่ชื่อว่าแผ่นป้ายเสี่ยงโชคครับ ก่อนนี้นะครับเราจะมาเพิ่มแผ่นป้ายกันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตไปเริ่มต้นตั้งแต่สไลด์ที่ 4 ก็สไลด์ที่เป็น question A หรือว่าเป็นข้อคำถามคำตอบ เป็นกลไกพิเศษของเกมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดการทำซ้ำภาพนิ่ง ทำเพิ่มอีกอันนึงนะครับ คลิกขวาแล้วก็การทำซ้ำภาพนิ่ง ในที่นี้ผมจะขออนุญาตเพิ่มเติมจากแผ่นป้าย A ขึ้นมาอีก 2 อันก็คือ B กับ C นะครับ รวมกันแล้วเป็นตัวอย่างเพียงแค่ 3 แผ่นป้ายเท่านั้น ซึ่ง 3 แผ่นป้ายนี้นะครับ วิธีการทำเนี่ยก็จะสามารถไปสร้างอันอื่นๆ เพิ่มเติมได้ด้วย หลังจากที่เราเพิ่มแบบนี้แล้วนะครับ เราจะไปที่สไลด์ที่ 5 นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น question B นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น question C นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาที่สไลด์ที่ 3 นะครับทำการกดนะครับเลือกที่ตัว A นะครับ แล้วก็กดที่แผ่นรองหรือว่าพื้นหลังตรงนี้นะครับ แล้วทำการกด Ctrl ค้างไว้ลากเพื่อทำการ Copy ได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ทำในลักษณะแบบนี้ เปลี่ยนตัว A นะครับ ตรงกลางเป็นตัว B และเปลี่ยนด้านขวามือเป็นตัว C นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนการกระทำด้วยนะครับ คลิกนะครับให้ตัว B เนี่ยเป็นเส้นกรอบแข็งแบบนี้แล้วกดแทรกนะครับ การกระทำนะครับ เปลี่ยนนะครับ ภาพนิ่งจุดๆๆก็จะเป็นภาพนิ่งที่ 5 นะครับ อันนี้แล้วกดตกลงตกลงนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ กดให้เป็นเส้นกรอบแข็งนะครับ แล้วก็เลือกการเชื่อมโยงหลายมิติไปที่ภาพนิ่งที่ 6 ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เรามาตรวจสอบกันดูครับว่าสิ่งที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมาเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเกมกันดูนะครับ ผมจะกดไปที่สไลด์ที่ 3 แล้วกดนำเสนอภาพนิ่งนะครับ โอเค ลองที่ตัว B ก่อนนะครับปึ๊บ โอเค question B ถูกต้องนะครับ ลองเฉลย โอเคนะครับ กลับที่หน้าบ้าน ตัว B หายไปถูกต้องนะครับ ข้อ C นะครับ question C ถูกต้องนะครับ รูปแมวนะครับปึ๊บ มาตรงนี้ เรียบร้อยนะครับปึ๊บโอเคนะครับ ข้อ A นะครับ แบบนี้นะครับปึ๊บขึ้นมา ตรงนี้ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะลองไปใส่ข้อคำถาม และไปใส่กลไกหรือว่าคะแนนให้กับเกมเกมนี้กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่คำถามคำตอบแล้วก็คะแนนกันนะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตใส่เป็นการยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ อาจจะมีเนื้อหาที่มันผสมผสานกัน แต่เน้นย้ำนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยไม่ว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไร เนื้อหาอะไร ก็สามารถสร้างและนำไปใช้ได้ เพราะเราสามารถกำหนดเนื้อหาเองได้นะครับ ในข้อที่ 1 เลยนะครับ question A เนี่ยผมจะลองทำเป็น 500 บวก 500 นะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วใส่เฉลยตรงนี้นะ โอเคนะครับ ข้อนี้ถ้าเกิดตอบถูกนะครับ จะให้ 50 คะแนนนะครับ โอเคนะครับ ให้ 50 คะแนนตรงนี้ อันนี้เป็น question A นะครับ ต่อไปข้อ B ครับ ขออนุญาตลองนำรูปภาพมาใส่สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วถ้าเกิดทุกท่านอยากใส่รูปภาพเข้ามาในเกมเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อย่างเช่นผมลองนำภาพภาพนี้เข้ามานะครับ นี่คือความง่ายแล้วก็ความสะดวกนะครับของการสร้างเกมจากโปรแกรม Microsoft PowerPoint เราสามารถนำอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ข้อ B นะครับ อย่างเช่นถามว่าจากรูปภาพ คือผลไม้ใดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดมันซ่อนแบบนี้แน่นอนครับ ทุกท่านสามารถทำได้อยู่แล้วก็คือการย้ายไปไว้ข้างหน้าสุดนะครับ ใส่เฉลยนะครับ แตงโมนะครับ โอเคในลักษณะแบบนี้ ข้อนี้ถ้าเกิดตอบถูกจะให้สัก 200 คะแนนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดเราอยากให้เกมเกมนี้สนุกมากขึ้น เราสามารถทำแบบนี้ได้ และควรทำมากๆเลยครับ กลไกแรกหรือวิธีการแรกนะครับ ที่จะทำให้เกมเกมนี้อยากให้ทุกท่านนึกถึงเกม Mystery Box หรือว่ากล่องปริศนานะครับ นั่นก็คือการที่ไม่ว่าจะตอบถูกหรือผิดนะครับ แผ่นป้ายนั้นจะเป็นการลบคะแนนในลักษณะแบบนี้ อย่างเช่นข้อ 4 นะครับ ผมถามว่า 5,000 ลบ 5,000 ลบ 3,000 นะครับ แล้วคำตอบเท่ากับ 2,000 ถึงแม้ว่านักเรียนจะตอบถูกนะครับ แต่แผ่นป้ายพิเศษที่จะได้เนี่ยก็คือการโดนลบคะแนน 20 คะแนนตรงนี้ อันนี้เป็นวิธีการแรกก็คือการกำหนดแผ่นป้ายพิเศษ แทนที่จะเป็นบวกคะแนนนะครับ 100 250 หรือเป็นคะแนนที่เป็นบวกเนี่ยก็กลายเป็นลบแทนในลักษณะแบบนี้ กับอีกอันนึงที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ อยากให้มาที่เว็บไซต์ Bamboozle ครับ แล้วในส่วนของ Power Up จะเห็นนะครับว่ามีนะครับ Power Up หรือว่าแผ่นป้ายพิเศษที่มีกลไกมากมายให้เราเรียนรู้และนำไปใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับทำให้คะแนนของทีมทีมนั้นที่เล่นนะครับ ไปอยู่ลำดับที่1นะครับ เช่น สมมุติว่าทุกทีมมีคะแนน 100 คะแนนเท่ากันหมดนะครับ ทีมที่ตอบข้อนี้ถูกต้อง ก็อาจจะได้เพิ่มเป็น 500 นะครับ ก็คือขึ้นไปอยู่ลำดับที่ 1 หรือจะตกไปอยู่ลำดับสุดท้าย ถ้าตอบข้อนี้นะครับ แทนที่จะได้ 100 คะแนน ก็เป็น double point เป็นคูณ 2 ไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโหดมากๆเลยคือการลบคะแนนหรือรีเซ็ตคะแนนทั้งหมด อันนี้ถ้าเกิดใครโดนเนี่ย ร้องไห้เลยนะครับเนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้ หรือนะครับสามารถไปเอาคะแนนของทีมทีมอื่น ไปดูดคะแนนของทีมทีมอื่น ไม่ได้คะแนนนะครับ ไปเปลี่ยนคะแนนกับทีมที่มีมากที่สุด หรือว่าทีมที่เราต้องการเลือกอยากที่จะเปลี่ยนอยู่ดีๆ ก็ได้นะครับคะแนนเลย 50 คะแนน เสีย 50 คะแนนในลักษณะแบบนี้ ผมจะลองใส่สักอันหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็นว่านะครับ เราสามารถที่จะนำไอเดียจากเกม Bamboozle เนี่ยในส่วนของ Power Up มาใส่ได้ ขออนุญาตลองเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับโอเค สมมุติว่า ผมจะลองเลือกเป็นการสลับปรับเปลี่ยนคะแนนนะครับกับทีมอื่นนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการนำภาพเข้ามาใส่ก่อนนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ กด Copy นะครับ แล้วนำภาพมาใส่นะครับ ในสไลด์ตรงนี้นะครับนำมาวางในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราก็จะเขียนว่านะครับ สลับคะแนนกับทีมอื่นได้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่ว่า ทีมนี้นะครับที่เล่นแผ่นป้ายข้อนี้เนี่ย จะเลือกสลับคะแนนกับทีมทีมไหนนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดตอบข้อนี้ถูกแล้วได้กดเจ้าแมวเสี่ยงโชคเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์สลับคะแนนกับทีมอื่นได้ เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตถามง่ายๆก็แล้วกันนะครับว่า 50 คูณ 0 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เน้นย้ำนะครับว่าเป็นเนื้อหาอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้เราได้เขียนแล้วว่า ใส่ข้อคำถามแบบธรรมดา ใส่เฉลยทำยังไง ใส่ข้อคำถามมีภาพประกอบทำยังไงนะครับ โอเคในลักษณะแบบนี้เลย ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขออนุญาตตรวจสอบนะครับ ความถูกต้องนะ โอเคนะครับปึ๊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 บ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราไปทดลองเล่นเกมเกมนี้พร้อมกันรวมถึงไปดูกติกาด้วยนะครับ กติกาของเกมเกมนี้หรือวิธีการเล่นนะครับ อันดับแรกเลยคุณครูจะต้องแบ่งทีมให้กับนักเรียน ซึ่งอาจจะใช้ออนไลน์ Stopwatch Class Dojo หรืออื่นๆก็ได้นะครับ โดยแบ่งทีมละ 3-4 คนนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่แนะนำไม่ให้เกิน 5 คนนะครับ ข้อที่2นะครับ แต่ละทีมผลัดกันเลือกแผ่นป้ายนะครับ เลือกแผ่นป้ายตามที่มีได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยคลิกที่แผ่นป้ายเพื่อดูคำถามและตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตอบถูกก็จะได้กดที่เจ้าตัวแมวเสี่ยงโชคนะครับ แต่ถ้าเกิดตอบไม่ถูกหรือตอบผิด ก็จะกดที่การกลับมาที่หน้าหลักของเกมนะครับ ข้อที่4นะครับนี่อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของเกมที่สร้างจาก PowerPoint ไม่ว่าจะบวกหรือลบคะแนน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นป้ายพิเศษต่างๆเนี่ยคุณครูจะต้องบันทึกคะแนนเอง ลงในกระดาษที่คุณครูเตรียมไว้ หรือสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่ช่วยบันทึกคะแนนได้นะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์ในการบันทึกคะแนน อย่างเช่น Interactive Learning นะครับที่เป็นกระดานออนไลน์ที่สามารถบันทึกคะแนนได้ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้ท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ ทีมใดได้คะแนนสูงสุดทีมนั้นจะเป็น The Winner หรือผู้ชนะนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเกมเกมนี้จะสนุกสนานมากขึ้นนะครับ เพราะคุณครูสามารถกำหนดแผ่นป้ายพิเศษได้เอง และไอเดียต่างๆในการใส่แผ่นป้ายพิเศษก็สามารถที่จะดูได้จากเว็บไซต์ Bamboozle นะครับ ก็ลองไปสืบค้นกันต่อได้เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเล่นเกมตั้งแต่สไลด์ที่ 1 กันเลยครับ เกมนี้จริงๆแล้วไม่เงียบนะครับ จะมีเสียงประกอบเกมด้วย แต่ว่าพอดีตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้เวลาตอนที่ทุกท่านโหลดไปเนี่ยเกมเกมนี้ก็จะมีเสียงประกอบเกมด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะกดคลิกไปต่อเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้กติกาอาจจะมีการพูดคุยกันไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปึ้งนะครับ สมมุติว่าลองเลือกนะครับ ข้อ B ก่อนนะครับปึ๊บนะครับ จากรูปภาพคือผลไม้ใดนะครับ กดเฉลยนะสมมุติว่าทีมที่ 1 ตอบถูกนะครับ โอเค ก็จะได้บวก 200 คะแนนนะครับ คุณครูก็จะบันทึก 200 คะแนนให้กับทีมที่ 1 นะครับ ทีนี้ทีมที่ 2 นะครับ สมมติว่าทีมที่ 2 เลือกแผ่นป้าย A เฉลยนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็ กดที่แมวเสี่ยงโชคนะครับปึ๊บนี่ อันนี้ก็ได้ 50 คะแนนสำหรับทีมที่ 2 นะครับ ต่อไปนะครับทีมที่ 3 นะครับโอเคนะครับ กดปึ้งนะครับ แล้วก็กดที่เจ้าแมวเสี่ยงโชคนะครับ ทีมนี้ก็ติดลบนะครับ 20 คะแนน วนกลับมานะครับ สมมุติว่ามี 3 ทีมก็แล้วกันนะครับ 1 2 3 วนกลับมาทีมที่ 1 ครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดที่ answer ปรากฏว่าตอบถูกนะครับ นี่เลยนะครับแผ่นป้ายพิเศษออกมาแล้วสามารถสลับคะแนนกับทีมอื่นได้ทีมที่1ก็อาจจะเลือกสลับคะแนนกับทีมที่มีคะแนนมากก็ได้หรือจะสลับกับทีมไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับก็จะกดกลับไปในลักษณะแบบนี้เมื่อหมดทุกแผ่นป้ายแล้วคุณครูก็ไปตรวจสอบดูครับว่าทีมไหนมีคะแนนสะสมสูงที่สุดทีมนั้นก็จะเป็น The Winner ครับผม ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าในคลิปที่แล้วและคลิปนี้สำหรับเกม ที่ชื่อว่านะครับแผ่นป้ายเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าเจ้าแมวกวักมือนี้จะช่วยสร้างสีสันช่วยสร้างความสนุกสนานให้กับคุณครูทุกรายวิชาทุกระดับชั้นได้อย่าลืมสร้างและนำไปใช้เพื่อเพิ่มความสนุกสนานเพิ่มรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับชั้นเรียนนะครับใครมีคำถามข้อสงสัยนะครับหรือว่าลองทำแล้วเกิดติดปัญหาก็ inbox มาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้หรือจะส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันในคลิปที่ผ่านมาหรือคลิปนี้ก็ได้นะครับยินดีจะแลกเปลี่ยนและช่วยคุณครูแก้ปัญหาอย่างแน่นอนนะครับก่อนจะไปคลิปนี้ออกไปครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับเจ้าแมวเสี่ยงโชคตัวนี้อย่าลืมไปทดลองและส่งต่อถึงห้องเรียนด้วยนะครับนักเรียนรออยู่ครับ